การทำแผลและการดูแลสายสวนหลอดเลือด PICC ประเมินตำแหน่ง Exit Site สังเกตอาการบวมแดงและมีหนอง ลอกแผ่นใสกันน้ำปลอดเชื้อในทิศทางเข้าหาตำแหน่ง Exit Site อย่างช้าๆ อย่าให้มือสัมผัสบริเวณแผล เปิดตัวล็อกสายสวนหลอดเลือด PICC ออกทั้งสองข้าง ลอกแป้นยึดสายสวนหลอดเลือด PICC ออกช้าๆ เริ่มทำความสะอาดแผลด้วยน้ำยาฆ่าเชื้อ โดยใช้หลักปราศจากเชื้อในการทำแผล เช็ดทำความสะอาดจากด้านในแผลไปด้านนอก โดยให้ขนาดความกว้างเท่าแผ่นก๊อซหรือแผ่นฟิล์มใสปลอดเชื้อที่จะปิดแผล อาจใช้ผ้าก๊อซปราศจากเชื้อช่วยในการจับสายได้ ทำความสะอาดแผลในลักษณะเดิมซ้ำ หนึ่งถึงสอง รอบ หรือจนกว่าจะสะอาด และรอให้แห้ง สามสิบ วินาทีใช้แป้นยึดตรึงสายสวนหลอดเลือด PICC โดยเริ่มสอดหางของสายสวนทีละข้าง และลอกแถบกาวเพื่อยึดสายเอาไว้ ลอกแถบกาวออก แตะอุปกรณ์ยึดตรึงสายสวนหลอดเลือด PICC ทีละข้างช้าๆ ลูบให้ทั่วเพื่อให้แถบกาวแนบกับผิวหนัง ใช้แผ่นฟิล์มใสปลอดเชื้อที่มีเจลผสมยาฆ่าเชื้อคลอเฮกซิดีน หรือไม่มีก็ได้ ปิดบริเวณ Exit Site โดยให้ Exit Site อยู่ตรงกลางของแผ่นเจลลูบแผ่นฟิล์มใสปลอดเชื้อให้แนบกับผิวหนังใช้แผ่นฟิล์มใสปลอดเชื้อชนิดไม่มีเจล ติดบริเวณแป้นในส่วนที่เหลือให้มิดชิด เพื่อป้องกันการติดเชื้อติดแถบบอกวันครบทำแผลอีกเจ็ดวัน จัดทำโดยศูนย์รักษาหลอดเลือดครบวงจรสงขลานครินทร์ โรงพยาบาลสงขลานครินทร์